ถ้าหากว่าคุณเชื่อเรื่องภพชาติภพภูมิ เปิดใจรับฟังนะคะ แต่ถ้าไม่เชื่อสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ มาดูกันว่าพลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ เทวดา และเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ หรือพลังงานที่มองไม่เห็นนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ มาดูกันนะ เป็นพลังงานนะคะของการฟังธรรมนะ พลังงานของวันสำคัญทางศาสนาวันนี้นะคะ วันที่มีอัดคลิปเนี่ยเป็นวันพระนะคะ ซึ่งแปลว่าหรือมีพลังงานนะคะ บางคนที่ไปวัดฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ ไปใส่บาตรนะ นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ เข้าวัดทำบุญ มีใครไปไหมคะ ถ้ามีนะคะ เม้นบอกได้นะ พลังงานใบนี้คือการรวมตัว การประชุม การนัดหมายนะคะเป็นพลังงานที่ดีค่ะ การอบรมสั่งสอนเผยแผ่นะคะ หรือการเจอคนจำนวนมากนะ พลังงานของการร่วมหุ้นนะคะ การเป็นที่ยอมรับนะ การถูกยกย่องโดดเด่นนะคะ เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะ พลังงานของคนที่เป็นสายยูทูบเบอร์นะคะ สายไลฟ์สดนะ สายอินฟลูเอนเซอร์นะคะ เป็นนักร้องนักแสดงหรือว่าช่วงนี้นะคะ ในช่วงของธุรกิจการค้าหรือการไลฟ์สดหรือใดๆ เกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับการแสดงตัวให้คนอื่นเห็นแบบเยอะๆอะค่ะ จะได้รับการยอมรับ จะมีผู้ติดตามมากนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ น่าจะทำช่องเนาะ น่าจะเป็นบางคนค้าขายนะคะ บางคนขายออนไลน์ บางคนทำช่องต่างๆนะคะ ถ้ามีใครเป็น ถ้าใครทำอยู่เม้นได้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะต่อไปเนี่ยท่านอยากจะสื่อสารอะไรพละโอ้โหนะคะ พระพิราบขึ้นเนี่ยเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ วาจาพูดดีนะคะ พลังงานของมีอำนาจบารมีนะคะพลังงานของความน่าเกรงขามนะ คนที่มีสัจจะวาจานะ พลังงานของการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แล้วคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ยิ่งถ้าคุณมีศีลธรรมมีสัจจะวาจาที่ดีนะคะ คุณจะเจริญรุ่งเรืองมาก ธุรกิจการค้าจะดีค่ะ เป็นพลังงานของการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เงินทองไหลมาเทมานะคะ เป็นพลังงานของความมั่นคงนั่นเองนะ มีคนรักนะคะ โชคลาภไม่ขาดสาย แล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่ะนะ หรือว่าใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ครูบาอาจารย์ดึงดูดคุณเข้ามานะคะ โอ้ เห็นไหม ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะทุกคนนะพญาพิเภกนะคะพญาพิเภกเนี่ยหนึ่งในครูบาอาจารย์ของมี่ด้วยเช่นกัน นักโหราศาสตร์นะคะพลังงานของโหราศาสตร์ พลังงานของผู้รู้นะคะ พลังงานของคนที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือคุณจะมีผู้ให้คำปรึกษาที่ดีนะคะ คุณจะมีทางออก คุณจะมีเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ ที่จะสามารถแบบ ใช้ชีวิตได้อย่าง เป็นระบบระเบียบนะคะการจัดการการบริหารใดๆนะคะคุณจะผ่านไปได้ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะสามารถจัดการวางแผนการเงินได้การงานก็จริงๆคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้จะเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นนะคะแม้กระทั่งใช้คำพูดนะคะใช้สติปัญญานะเป็นคนที่มีความฉลาดค่ะรู้เท่าทันนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มีคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นยำมีสัมผัสพิเศษบางคนมีญาณหยั่งรู้บางคนสามารถเป็นหมอดูได้หรือใครที่เข้ามาบางคนอาจจะเป็นหมอดูที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานราหูพิโรธนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังคำพูดนะคะอารมณ์ ความใจร้อน เกลี้ยกล่อมโมโหร้ายนะคะ การใช้อารมณ์เป็นใหญ่การทะเลาะวิวาทนะคะการแตกหักแบบกระทันหันแบบฉับพลันหรือการเจรจาไม่ลงตัวนะคะเราระมัดระวังไว้เนาะนะคะหรือว่าความสัมพันธ์นะคะสั่นคลอนไม่มั่นคงนะพลังงานนี้ถ้าเรามีสตินะคะในการใช้ชีวิตมันจะไม่เกิดนะคะการดูไพ่ดูดวงการ ดูเป็นที่ปรึกษาดูเป็นแนวทางว่าถ้าเหตุการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าที่เราคาดการไว้นะคะถ้ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราจะได้ระมัดระวังตัวนะคะเราจะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตพลังงานของการเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดภัยธรรมชาติระวังตรงนี้แล้วก็อาจจะมีการเสียเงินแบบไม่คาดคิดหรือมีรายจ่ายแบบที่แบบเราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะคะแต่พยาพิเภกขึ้นเนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกว่า พยายามที่จะบริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะตรงนี้คือ การเงินของคุณอาจจะเสียไปโดยที่แบบเราไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะก็ระมัดระวังเนาะนะคะหรือเสียเงินไปกับการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะความไม่ประมาทเลินเล่อเนี่ยค่ะการมีสตินะคะต้องแบบควบคุมตัวเองให้ดีนะคะดูเป็นแนวทางเนาะไม่ใช่ว่ามันจะเกิน 100% นะคะถ้าเรามีสติแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทจะไม่เกิดแน่นอนหรือเกิดแล้วผลกระทบจะน้อยที่สุดนะคะอันนี้คือพลังงานที่ครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารและสุดท้ายโอ้ พิพากษาพลังงานพญายมราชขึ้น แนะนำนะคะใครที่มาเจอคลิปนี้เนาะหลังจากนี้คือจริงๆอ่ะช่วงนี้มันเป็นธาตุไฟเนาะปีนี้มันเป็นธาตุไฟมัน ยิ่งช่วงนี้ก็ดราม่าเยอะมากๆเพราะฉะนั้นค่ะรับสารอะไรมาก็ต้องแบบ ถ้ามันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตเราก็เบาๆลงได้นะเพราะมันมีผลกับการใช้ชีวิตนะคะยิ่งฟังอะไรที่มันแบบไม่ได้ทำแบบคือ จะบอกยังไงดี ให้มีสติในการใช้ชีวิตดีกว่านะคะอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราก็ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเยอะนะคะแล้วก็สวดมนต์นะคะสวดมนต์นั่งสมาธินะพญายมราชขึ้นเนี่ยพลังงานของ การทำดีได้ดี การทำชั่วได้ชั่ว คิดแบบไหนได้แบบนั้น อย่างที่บอกว่าถ้าคุณดึงดูดพลังงานอะไรเข้ามาน่ะ ยิ่งคำพูด การกระทำนะคะ อะไรก็ตามเนาะ คิดพูดทำดำรงเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลกับชีวิตเราแบบรวดเร็วมากในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูฟังอะไรที่มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ เพราะช่วงนี้มันจะเป็นอะไรที่มันร้อนแรงมากๆเลยค่ะนะคะ พลังงานของการแบบผลของกรรม ผลของการกระทำน่ะ อะไรที่ไม่ดีอย่าพูดนะ อย่าคิดนะ มันจะดึงดูดจริงๆ แล้วมันจะเป็นตามที่คุณพูดคุณคิดเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้น่ะ สุขภาพร่างกาย อารมณ์คำพูด ให้ระมัดระวังมากๆเลยนะคะ แล้วสวดมนต์นั่งสมาธิ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใครไม่ทำไม่เป็นไร แต่คนทำคือหนึ่งแหละใจจิตสงบนะคะ แล้วมันจะเวลาที่จะทำอะไรเราจะมีสติมากขึ้น แล้วก็แนะนำให้สวดมนต์พญายมราชนะคะ วันละ 9 จบนะ ระวังในเรื่องของการฟ้องร้องคดีความนะคะ การขึ้นโรงขึ้นศาล หรือแบบว่าสิ่งที่ถูกปิดไว้จะถูกเปิดเผย เรามาระวังตรงนี้นะคะ การเงินนะคะ จะดีจะแย่เนี่ยขึ้นอยู่กับเรา อย่างที่บอกว่าการบริหารจัดการเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ถ้าเรื่องงานก็เป็นช่วงที่แบบอยู่ในช่วงของการทดลองงานนะคะ ก็คือตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ เงินจะขึ้นเงินจะลงจะปรับนู่นนี่นั่นนะคะตำแหน่งเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำของเราล้วนๆเลยนะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้สื่อสารถึงเรื่องสิ่งที่คุณทำแบบไหนได้แบบนั้นค่ะ คิดดีพูดดีทำดีคุณได้ดีแน่นอน อาจจะไม่ได้ส่งผลแบบกระทันหัน แต่ยังไงคุณได้รับผลนั้นแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบดราม่าว่าทำดีไม่เห็นได้ดีเลย มันยังไม่ถึงเวลาของคุณ เพราะฉะนั้นคุณทำหน้าที่ของคุณต่อนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรและเทวดาของคุณนะคะ สื่อสารมากับไพ่ภพภูมินี้ ถ้าคิดว่าเป็นพลังงานของตัวเองนะคะ น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวดาคุ้มครองทุกท่านที่เข้ามาในเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ